โอเคนะคะทุกคนเราก็จะมาเล่น Grow a Garden กับคนนี้กันนะคะ เอฟ ซี มาเบลคุง เดี๋ยวบอกไปเขาว่า at you นะ บอกเขาไปก่อน at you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 
เดี๋ยวฉันเข้าไปด้วยมีอะไรไป
อาคามิตาลูลู
ปิดเสียงเพลงแล้วใช่ไหม
ใช่ปิดแล้ว แต่เธอยังไม่ปิด
ฉันเบาแล้ว
อะไรอะเขาบอกว่า เครอุ้ยฉันเดินตามเขาไปดีกว่า ว้าว เธอดูดิ
เขาได้อะไรอ่ะเฮ้ยบ้านเขาสวยมากเธอพิมพ์ไปบอกสวยมาก
สวยมาก สวยมาก
ว้าวว้าวว้าวว้า
เดี๋ยวฉันจะพิมพ์ว่าเมียว บี ซี บีซี
ว
เมียว บี ซี บี ซี เอา บี ซี เมียว บี ซี บี ซี
obby ง่ายไหม obby ไหมง่ายมาก <laughs> จะชวนไปด่านไหนอีกเนี่ย
ไม่ นี่เขาทำเป็น
เฮ้ย
obby
อ๋อเธอไปเล่นดูดิ
โอ้โห เขามีต้นอะไรอะ
เฮ้ยเธอทำไมแบบเขามีนกฮูกสองตัวตรงหน้าหน้าสวนเขาอะสวยมากเลยอะ
ฮะ โว้ยฉันโดนดีดโว้ยโดนดีดอีกแล้ว
แป๊บนึง
สงสัยฉันน่าจะเล่นโอ้ย หยุดหยุดก่อน เออ
เธอทำไมสวนพอเห็นสวนเขาเราไปดูสวนเราคือแบบ
เฮ้ย เธอ obby เธอ
อืมเธอเล่นไปเลย
เขาทำ obby อ่ะ
ฉันขอดูเฮ้ยเธอตรงนี้มีที่นั่งด้วย
โว้ยเกือบตก ว้าย ตก กะบอถูก กะบอถูก
เธอ เธอเดี๋ยวเธอลงมาดูไอ้นี่รีวิวสวนเขาดิคือแบบอลังมากอ่ะ
ใช่ นี่นะคะก็จะมีนกแป๋วอุ้ยมีพริกด้วย
เออ
เขามีต้นไม้เยอะมากเลยอะอยากได้
เธอรีวิวสวนให้เขาดิสวยมาก
นี่นะคะก็มีต้น เฮ้ยเขามีต้นโกโก้
เฮ้ย
ต้นโกโก้มี เอ่อโกโก้อีกแล้ว
เขาเติมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้เติมบางครั้งมันจะโผล่มาให้อะไร เขาบอกว่า ฮะ เขาบอกฮะเลยอะ
ฮะ กะบอถูกเธอพิมพ์ภาษาไทยเธอพิมพ์ภาษาอะไรเธออันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ฮะ
เหมือนแมงมุมเลยอะ
มันคือต้นที่มันมีหนามอะ
ต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ต้นในเรื่อง My Little Pony มั้ง
ไม่อ่ะเนี่ยเนี่ย
อันนี้ต้นอะไรอะ ต้นสีม่วง
เธอถามเขาดิต้นอะไร
ลงคลิปตอนไหน
เนี่ย
รอดูอยู่
อ๋ออันนี้ลงพรุ่งนี้เดี๋ยวพาทัวร์ทัวร์สวนก่อน
ลงพรุ่งนี้ นี้ ลงพรุ่งนี้ ลง เฮ้ยเขามีเป็ดปักกิ่ง ไม่ใช่ กีวีเขามีกีวีสีแดง เอากีวีหาย
เธอดูเขามีนกฮูกอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง
อืม ดูสภาพสวนเขาแล้วมาตัดภาพมาที่สวนเรา
ใช่นกฮูกปะ
ดูดิ
<laughs>
ก็เธอบอกให้ฉันวางไว้ข้างหน้า
เฮ้ยเธอเขามีรถอ่ะ
ฮะ
เขามีรถเนี่ยคูโบต้ามานั่งมาขับรถดิมานั่งบนรถดิ
ถามจริง เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงฉันเจออันเนี้ย นี่ ฉันเจอ
เจออะไร
มูไลท์
อะไรมูลิส
เธอวันที่สาม เออเธอวันที่สามสิบเอ็ดอะมันจะมีอีเวนต์มาใหม่
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ
อีเวนต์นกคู่จะหมดแล้ว
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่อะ
ยี่แปด
แล้ว
ยี่สิบเจ็ดยี่แปดนี่แหละ
ยี่สิบเก้า
ยี่แปด
ถามจริง
ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยเธอมาขับรถคูโบต้าเขาดิรถอะไรนะรถ
รถไถนา
ไม่ใช่รถชาวสวนอะรถอะไรเนี่ยมานั่งดิ
ไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> นั่งไงอะเขานั่งเธอมาดูเขานั่ง
นั่งไม่ได้
เธอมาดูมาดูเธออยู่ไหน
มันนั่งไม่ได้โอ้ย
ขายเสร็จยัง เธอมาดูดิ
มันนั่งไม่ได้เธอ
<laughs>
เนี่ยเธอจะโอ๊ย
เอาไว้ตกแต่งเฉยๆเหรอ
<laughs> ใช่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 
เธอพิมพ์บอกเจ๋งอ่ะ
เธอพิมพ์สิ
เธอพิมพ์ไม่เป็น <laughs> เลย
ฉันพิมพ์ไม่เป็นเธอก็รู้อยู่ฉันเด็กแค่ปสี่
เธอพิมพ์บอกว่าโคตรคูลเจ๋ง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  <laughs> เจ๋งอ่ะ
ครู
เธอพิมพ์บอกว่าโคตรคูลบ้าคูลเฉยๆคูคออู
คร
รอูคูเนี่ยครูอย่างงี้ครูครูที่แปลว่า
ครูบาอาจารย์
ไม่ใช่ครูที่แปลว่าแช่อะเออนั่นแหละ
โอ้เข้าใจเละเฮ้ยเธอฉันรอต้นแก้วมังกรฉันมาสิบชาติแล้วเนี่ยถ้าพรุ่งนี้มันไม่อัปเดตให้ฉันจะโกรธ
เธอสวนเขาเจ๋งมากฉันไปดูสวนฉันก่อน
โอ้โหส่วนเธอก็เหมือนของฉันมา
<laughs>
อีกแปดนะ
เธอ
ที่จะนานแล้วคือ
คืออะไรอ่ะ
อีกแปดนะที่จะนานแล้วนอนคร
หมายถึงอะไรอีกแปดนาทีเหรอ
ู อีกแปดนาทีเหรอ
อ๋อเดี๋ยวต้องออกใช่ไหม
น่าจะใช่
ของเธอมีอีกป้าผลไม้อ่ะ
ใช่ครับ เขาบอกใช่ครับ
อ๋อโอเค
จะตอบฉันทายหน่อยได้ไหมอ่ะ
เธอพิมพ์เองสิโอเคอย่างเงี้ย
อืมนี่
เอ้าฉันเก็บเห็ดไปขายดีกว่า
แบบนึงนะฉันจะลอง
ที่เขา
ฉันจะลองพูดว่ามาเบลไปมีแฟน
อะไรมีแฟนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเบลไปมีแฟนได้มีลูกออกมาเป็นแสนดีจะลองดูนะว่ามันจะแปลว่าเป็นยังไงยังไง
อะไร มาอะไรมั่ว
อะไรมาเบลไปมีแฟนออกมาเป็นแสนดี เมื่อกี้มันเขียนว่ามาเบล
ลบเลยลบลบ จะมาบงมาไปเอ้ย ขายอะไรไปดูเลยมีถั่วเปล่า
ก็ชอบ ไม่มี
สงสัยเราดวงบ้าดี
อืม
ต้องรอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราใกล้ๆไอ้เนี่ย
ใกล้ๆอะไรอ่ะ
เขาจะไป จะพยายามอยู่นานที่สุด อ๋อ
เธอ
แยกย้ายกันไปนอนก่อนไหมอ่ะ ดึกแล้ว
อืม
ถามเขาก่อน พิมพ์บอกเขาก่อนไปนอนกันก่อนไหม
อือฮึ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อ
ใช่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 
เธอพูดดิ เธอพูด พูดบอกเขาอะ บอกเขาอะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ให้พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
บอกว่า ไปนอนกันก่อนไหม พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นต่อ
อือฮึ
แล้ว
นี่บอกเขาไป ไปนอนกันก่อนไหมพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นต่อ
เขาเห็นไหมนะ
เออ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 
โอเค ไม่ค่ะ เขาเห็นหรือเปล่าเธอ เธอไม่มาให้เขาดู
เดี๋ยวเขาก็อ่านเอง
บอกเขาให้อ่านเลยออกพร้อมกัน เราออกพร้อมกัน
The Great Shop
ส่วนฉันไม่มีอะไรเลย มีแต่เดิมๆ แต่ฉันมีแปดสิบล้านเอง
โอเคไปแล้ว
โอเคไปละ บาย
bye bye แต่ฉันเผลอซื้ออันเนี้ยมา
เธอพิมพ์บอกบาย
bye bye แต่ฉันขออันนี้ก่อนได้ไหมขอไปติดอันเนี้ย
ขออะไร
ฉันซื้อมา
ซื้ออะไรมาเออ
เนี่ย
เอาไปติดดิ
ที่พ่นน้ำฉันเอาติดไว้ตรงนี้เลยเดียวกัน
ที่พ่นน้ำที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่
นึกไม่ออก
ติดไปตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนดีนะ เอ้ยไม่รู้จะ ฉันติดไปแค่อันเดียวก่อนแล้วกัน เนี่ย ตรงเนี้ยให้มันโตเร็วๆ
อืม มันช่วยให้โตเร็วเหรอ
ใช่ บ๊ายบายนะทุกคน
บาย